สวัสดีชาว clan ทุกท่านนะครับ พบกับนารี่และเกม Clash of Clans นะครับผม วันนี้นะครับนารี่จะมาสอนตีอีเวนต์นะครับผม เกมนี้ให้ลูกเต๋าลิขิตซึ่งนารี่ก็ตีไปแล้ว3ดาวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปตีเนี่ยขอขี้โม้แค่นิดนึงก่อน <laughs> clan เราตอนนี้มี 33 คนนะครับผมพอดีใกล้จะช่วง war แล้วด้วยสิ เรานะครับตี war มาทั้งหมดออกก็หลายครั้งเนาะแต่ว่าดูครั้งที่ชนะแล้วกันนะครับที่แพ้เราอย่าไปดูเนาะ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 7 ครั้งแล้วนะครับ ที่ชนะดาวเต็มมาเลยทุกคน75 75นะครับ25ต่อ25เนาะ ปัจจุบันนะครับ ครั้งที่8เราก็75เหมือนกันทุกคนดาวเต็มเลยนะครับ75ต่อ67อยู่ตอนนี้นะครับผม เราตีไปก็ดาวเต็มแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ตอนนี้อยู่กับ clan CMT NHK TSA นะครับ ถ้าใครจะมาตีด้วยกันก็เชิญเลยนะครับผม ไปดูการตีกันเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะ โจมตีเลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับล่อฐานแคนนะครับ ใช้ธนู ตรงมุมที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ พอมังกรออกมาแล้วนะครับ เราปล่อยระเบิด3ตัว ทำลายกับดักทอร์นาโดนะครับ ให้ทำงานก่อน เยอะจริงๆทุกคนอยู่รอบเลยนะสีม่วงๆเนี่ย บางที King Queen แล้วก็เดินผ้าทุกคน บึ้มบึ้มโอเค พอระเบิดแล้ว จากนั้นเราก็ปล่อย golem ปล่อย King ปล่อย Queen ใช้ยาบ้าช่วยเลย แล้วก็ freeze ช่วยนะครับ freeze สอละวาพอทุกคน สอละวานี่แรงมากนะครับ ดูดิ freeze ไป2รอบแล้วสารวายังไม่โดนทำงานเลยใช้ยาบ้าช่วยทุกคน โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ได้เวลาปล่อยสุนัขลาวานะทุกคนปล่อยสุนัขลาวาไปเลย ปล่อยบอลลูน3ตัว แล้วก็ปล่อย มังกรน้อยนะครับ ดูดิ King Queen เราไปติดด้านบนนะครับรอดูจังหวะ ให้มาด้านหน้าเราจะกำจัดเจ๊ก่อนทุกคน ถ้าเจ๊ไม่ตายเราตายนะครับเกมนี้ เดี๋ยวรอ Queen มาก่อน โอ้โห นี่ก็ยิงเราเหลือเกิน นี่ โอเค จากนั้นเราก็ ปล่อย Queen เราตายไม่เป็นไรทุกคน เราก็มาเริ่มปล่อย minion ทุกคน มีกับดักตรงนี้ตรง cannon ด้านล่าง cannon ด้านล่างแล้วก็มีตรงรูปปั้นตรงนี้นะครับทำลายก่อนเนาะ แล้วก็เริ่มปล่อยไปเรื่อยๆทุกคนไปเลยไปเลยเดี๋ยวยังไม่ทันนะครับเหลือเวลาอีก1 นาที 20ยักษ์เก็บไว้ก่อนทุกคนยักษ์ เราอาจจะเอาไว้ล่อคิงฮะคิงมา ดึงความสนใจของคิงแล้วก็ใช้ minion ฆ่าคิงนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้เลย เหลือไว้สัก10กว่าตัวนะครับผม พอป้อมจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือแค่เจเหลือ queen โอ้ยเจบ้าบอเหลือ queen ด้านบนแล้วก็ใช้ minion นะใส่ไปเลยโอ้เป็นขบวนมาเลย ไม่ต้องกลัวทางนี้ปล่อยไปเลยทุกคน บึมพอเหลืออีกนะครับ เหลือ minion อีกทุกคน ประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับผม กลับบ้านสบายใจได้รับอะไรนะ ดูสิจำไม่ได้แล้วเนี่ย ได้รับค่าประสบการณ์ 400 เพชร 25 และก็น้ำยานะครับ ตัวนี้บูทนักรบ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเรานะครับ เป็นเลเวลตันนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค แล้วเจอกันใน clan นะครับผม cmt.ak.tsa รีบมานะครับ เดี๋ยวเต็มก่อน แล้วก็จบ war นี้เราจะต่อ war league เลยทุกคน ตอนนี้ก็เหลืออีกเวลาประมาณสักเกือบ 6 ชั่วโมงเนาะ จากนั้นเราก็จะต่อ war league เลยนะครับ ตีเป็น 30 30 เลยทีนี้ ตอนนี้ยังทันอยู่ทุกคน ถ้าใครจะเข้า clan นะรีบมาเลยนะ ถ้าเห็นนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ